เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio เช่นเคยครับสำหรับทุกวันอาทิตย์เราก็จะมีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึงสิบเกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรครับที่น่าเล่นกันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Etheria Restart ใครหาเกมแนว Turn Based ที่ผสมหลายแนวเกมเข้าไว้ด้วยกันต้องมาลองดูเกมนี้กันเลยครับกับ Etheria Restart ที่ตอนนี้เปิด Final Test ทั้ง Android iOS และก็ พี ซี กันแล้ว โดยภายในเกมครับจะให้เราจัดทีมตัวละครอย่างเท่ออกผจญภัยในโลกไซไฟล้ำยุคผ่านโหมดการเล่นที่หลากหลายทั้ง พี วี อี และ พี วี พี ประชันฝีมือกับผู้เล่นคนอื่น อีกเรื่องที่ข้ามไปไม่ได้เลยครับคืองานภาพกราฟิกที่มาแบบสวยมากๆเป็นสไตล์อนิเมะพร้อม cutscene เท่กันแบบเรียลไทม์และเสียงพากย์แบบจัดเต็มกันอีกด้วยตามมาด้วยภาษาไทยครับจัดกันมาให้แบบครบถ้วนในรอบนี้ถ้าคุณชื่นชอบเกม อาร์ พี จี สไตล์ Turn Based Anime แล้วก็เล่นเพลินเนื้อเรื่องแน่นๆเกมนี้ถือว่าน่าโดนมากๆอีกหนึ่งเกมนะครับ เกมต่อไป Way of the Hunter Wild America แต่คุณเป็นแฟนเกมแนวจำลองการล่าสัตว์หรือกำลังมองหาเกมที่กราฟิกสวยเน้นระบบการเล่นที่สมจริงแล้วก็เกมนี้ถือว่าไม่ควรพลาดครับนี่คือสุดยอดเกมเข้าป่าล่าสัตว์ภาคแรกของแฟรนไชส์ Way of the Hunter ที่ตอนนี้พัฒนาเป็นเวอร์ชันมือถือพร้อมเปิดให้เล่นกันอย่างเป็นทางการแล้วตัวเกมนั้นดีไซน์มาแบบ Open World ให้เราเข้าไปล่าสัตว์ในหุบเขาของอเมริกามาพร้อมธรรมชาติสวยๆและก็บรรยากาศสัตว์ป่าที่เลียนแบบพฤติกรรมเสมือนจริงกันมาเลยครับมีโหมดเนื้อเรื่องหรือจะเน้นเดินสำรวจธรรมชาติก็ได้เช่นเดียวกันครับหาเกมดูดเวลาเล่นกันได้ยาวๆนะลองดูเกมนี้กันได้แล้วครับ มาต่อกันที่เกม Ares Rise of Guardians พามาอัปเดตกับเกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ ฟอร์มยักษ์ที่หลายคนน้ำรอคอยครับอย่าง Ares Rise of Guardians อย่างที่บอกแล้วครับว่าน่าติดตามกันขั้นสุดนะเพราะว่าเตรียมเปิดให้บริการกันทั่วโลกแล้วครับภายในปีนี้โดยตัวเกมนั้นจะมาสไตล์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี จุดเด่นคือเล่นในทั้ง พี ซี และมือถือพร้อมกราฟิกที่สวยจัดๆเหมือนเล่นบนคอนโซลยังไงอย่างนั้นเลยภายในเกมนี้ครับมีระบบของคลาสอาชีพที่สำคัญคือไม่ล็อกเพศใครอยากเล่นตัวละครแบบไหนก็เลือกกันได้อย่างอิสระพ่วงมาด้วยยานพาหนะเท่ๆทั้งมอเตอร์ไซค์ปีกบินได้ที่ดูไฮเทคกันแบบ Next Gen ใครกำลังมองหาเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ไซไฟที่ครบเครื่องทั้งงานภาพสวยเนื้อเรื่องเข้มสไตล์เกาหลีแบบนี้ครับถือว่าพลาดไม่ได้กันอีกหนึ่งเกมแล้วครับ มาต่อกันด้วยเกม Crystal of Atlan นี่คือเกมแอคชั่น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ตัวใหม่ล่าสุดครับที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้ครับ อัปเดตข่าวล่าสุดเตรียมเปิดบริการเล่นกันทั่วโลก พร้อมกันในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้กันแล้วครับ ทั้งบน พี ซี บนมือถือ PlayStation ไฟว์ แต่ก็ต้องวงเล็บเอาไว้เลยว่าถ้าไม่เจอโลกเลื่อนไปเสียก่อนอีกรอบหนึ่งอะนะ จุดเด่นของเขาครับอยู่ที่งานภาพนี่แหละที่จะมาสไตล์แบบ ทรี ดี Anime ภาพสวยคมเต็ม สิบ กราฟิก Next Gen มาพร้อมกับคลาสอาชีพเท่ๆให้เลือกเล่นกันเพียบ ออกบู๊แหลกผ่านโหมดการเล่นทั้ง พี วี พี และก็ พี วี อี ไฮไลท์สำคัญคือการต่อสู้กันแบบเรียลไทม์นี่แหละที่ลื่นไหลกันแบบขั้นสุด มีคอมโบกับอากาศเพิ่มมิติในการเล่นความมันขึ้นไปอีกเท่าตัวแล้วครับ และที่เด็ดมากๆครับรองรับการเล่น cross-play กันได้ครับ ใครชอบเกมแนวแอคชั่นเวทมนต์บวกกับไซไฟล้ำๆที่มีความแอคชั่นแบบจัดเต็ม เกมนี้ถือว่าต้องลองกันให้ได้แล้วครับ มาต่อกันที่เกม Ballistic Hero วี เอ็น จี ถ้าคุณชอบเกมสไตล์ Gunbound หรือ ดี ดี Tank นี่เป็นอีกหนึ่งเกมมือถือเปิดใหม่ที่ให้ความมันไม่แพ้กัน โดยตัวเกมจะมาสไตล์แบบ action shooting ที่จะให้เราบังคับเหล่ามือปืนสุดคิ้วดวลกระสุนวิถีโค้งที่ทรงพลังเพื่อพิชิตคู่แข่งในสมรภูมิ จุดเด่นของเกมนี้คือระบบการยิงที่ต้องใส่ความแม่นยำ ไม่ได้ยิงกันแบบมั่วๆ เพราะต้องใช้ทั้งฝีมือและการวางแผน อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการปรับแต่งตัวละครมีแฟชั่นเท่ๆ และก็สัตว์เลี้ยงที่ช่วย boost พลังในการต่อสู้กันได้ สามารถเล่นสนุกได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งโหมดเดี่ยว โหมดทีม เล่นกับเพื่อนกันได้ ถ้าคุณกำลังมองหาเกมยิงที่ท้าทายฝีมือ และต้องใช้กลยุทธ์เกมนี้แนะนำกันไปเลยครับ มาจัดกันต่อด้วยเกม Egyptian Life ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาใช้ชีวิตกันแบบเรียวๆใน Egyptian Life ครับ นี่คือเกมมือถือจำลองการใช้ชีวิตที่แปลกใหม่และก็ไม่เหมือนใคร ให้เราได้เข้าไปใช้ชีวิตกันแบบเรียบง่ายในเมืองอียิปต์ เกมนี้เริ่มต้นง่ายๆ แต่ความท้าทายนั้นเอาเรื่อง เพราะว่าเราต้องดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่การกิน ดื่ม อาบน้ำ ไปจนถึงการพักผ่อน เพื่อให้ชีวิตดำเนินไปแบบสมจริง แถมเริ่มเกมมาเนี่ยรถก็พังไปเสียแล้วครับ ยังต้องหาของมาซ่อมกันเองด้วย ใครที่ชอบเกมที่ไม่เร่งรีบ เน้นการจำลองการใช้ชีวิตหรือสำรวจสภาพแวดล้อมแบบบ้านๆ ลองดูเกมนี้ละกันครับ เกมถัดมา Ghost Hunter Assemble นี่คือเกมมือถือจัดทีมนักล่าผีออกต่อสู้กำจัดเหล่าวิญญาณร้ายครับ ตัวละครภายในเกมนี้น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะดังอย่างดาบพิฆาตอสูรนั่นเอง เพราะว่าดีไซน์ต่างๆได้ feel เดียวกันเลย และแต่ละตัวละครจะมี skill ความสามารถพิเศษกันด้วย ที่เราต้องใช้ในการวางแผนคิดกลยุทธ์ในการฟอร์มทีมเพื่อจัดการศัตรูไปให้ได้ กราฟิกถือว่าค่อนข้างดูดีใช้ได้ครับ ปรับความไหลลื่นได้ตามสเปคมือถือ ใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องก็น่าถูกใจกันละ เพราะว่ามีเรื่องราวอันเข้มข้นและก็น่าติดตามตลอด เป็นเกมเปิดใหม่ที่ผสมความแฟนตาซีล่าผี และมีระบบจัดทีมแบบนี้โดนใจใครไปลองกันดูละกันครับ ถัดมาเป็นเกม Jurassic Clash Primal Dino Sim รับบทเป็นไดโนเสาร์ออกตะลุยในโลกดึกดำบรรพ์แบบ Open World นี่คือเกมมือถือสไตล์แอคชั่นที่จะให้คุณควบคุมไดโนเสาร์พันธุ์โหดๆออกต่อสู้บูแอคชั่นผ่าน gameplay ที่มีทั้งโหมดภารกิจ แล้วก็โหมดเอาชีวิตรอด ชอบแนวต่อสู้บูดูเดือดครับธีมไดโนเสาร์ปันๆฮาๆบอกเลยว่าเกมนี้น่าจะตอบโจทย์กันแล้วนะ จุดเด่นที่ผมชอบเลยครับคือการบังคับควบคุมที่เรียบง่าย แถมเล่นออฟไลน์ไม่ต้องต่อเน็ตกันได้ด้วย ถึงแม้ว่ากราฟิกจะไม่ได้สวยเวอร์วังอลังการ แต่ถ้าคุณหาเกมเล่นเพลินๆเล่นมันๆเปิดใหม่เกมนี้ถือว่าน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ เกมต่อไป Tsukuyomi The Divine Hunter นี่คือเกม Roguelite Deck Builder ตัวใหม่ครับ ที่ผสมผสานการสร้างการ์ดด้วย เอ ไอ และการสำรวจ dungeon แบบ Turn-Based เรื่องราวหลักคุณจะได้สวมบทบาทเป็น Divine Hunter นักล่าจากองค์กรลับที่ต้องบุกตึกสูงกลางโตเกียว ออกไล่ล่าศัตรูที่แฝงตัวอยู่บนชั้นบนสุด การต่อสู้นั้นมาแบบแนว Turn-Based ใช้การ์ดวางแผนในแต่ละ turn ผสมกับระบบ เอ ไอ สุดล้ำที่เกมนี้ใส่กันเข้ามาด้วย จุดเด่นของเกมนี้คือมีตัวละครหลายแบบ deck เฉพาะตัว และการเล่นได้หลากหลายเอามากๆธีมกราฟิกมาสไตล์แบบ dark fantasy บวกกับแนว roguelite ทำให้เกมนี้น่าสนใจกันเข้าไปอีก ซึ่งตัวเกมของเขาเปิดให้เล่นฟรีบนมือถือ และนอกจากนั้นครับยังมีเวอร์ชั่น พี ซี กันอีกด้วยแหละครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปวันนี้ครับกับ Horse World Ride เกมมือถือแนวจำลองการขี่ม้าครับที่จะมาพร้อมกระบบการดูแลและก็ฝึกฝนม้าแบบครบวงจร ตั้งแต่การให้อาหารแปรงขนทำความสะอาดคอกไปจนถึงพาออกฝึกซ้อมในสนามแข่ง กราฟิกเน้นโทนละมุนสบายตา แต่ก็ไม่ถึงกับสวยเวอร์วังอลังการเท่าไหร่นัก ที่ชอบเลยครับเป็นการควบคุมที่ลื่นไหล แถมยังได้แข่งขี่ม้าไปทั่วโลกตามเมืองต่างๆจำลองสนามแข่งม้ามาได้ดีเลยนะในจุดนี้ นอกจากการแข่งแล้วเรายังสามารถเดินสำรวจโลกในฟาร์มกันได้อย่างอิสระกันด้วยแหละครับจะถ่ายม้าสวยๆหรือทำภารกิจก็ทำได้เช่นเดียวกัน เกมนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบความชิลนะครับ ตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีบน Android กันแล้วนะครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบ เกมประจำสัปดาห์นี้นะ ใครอยากให้แนะนำหรือชอบเกมมือถือแนวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ